เอามาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยมั่นใจเจ็ด
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์ คักเอาโลด Channel นะครับผมวิสุภพรน้องนาเดียนะครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับผมทางช่องแฟนเพจก็มาด้วยกันนะครับผมวันนี้นะครับเรามาตามต่อเลยนะครับผมสำหรับ เลขเชือกผูกคอวิญญาณเฮี้ยนนะครับผมล่าสุด นะครับ ผมเสียดายแทน FC มากเลยนะครับผมโค้งสุดท้ายผมไม่ได้มานะครับผมติดงานนะครับผมแต่เห็นช่องพี่ๆเขามาถ่ายทำก็คือเลขของพ่อล้ำ เข้า นะครับ โค้งสุดท้ายเลยนะครับผมเสียดายมากนะท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่า ให้โชค เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราตามต่อนะครับ วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับผมวันนี้นะครับเราซื้อน้ำนะครับผมมา เซ่นไหว้นะวิญญาณของน้องเขานะครับผมเจ้าของเชือก นะครับก็ ทุกท่านที่รับชมตอนนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่เชือกที่ผูกคอก็คือ วางอยู่ตรงนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเป็นยังไงจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปทำพิธีบอกกล่าววิญญาณขอโชคขอลาภต่องวดนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทำพิธีกับพ่อล่ำด้วยกันนะครับผม ก็ช่วงนี้ยายสวยก็ป่วยนะครับ FC นะครับผมยายสวยเป็นแม่บ้านของพ่อล้ำนะครับก็ส่งกำลังใจขอให้หายป่วยไวๆนะครับ ด้วยถือว่าโรคร้ายแรงนะครับผม แม่กำลังรักษา ตัวพอ
ผมฝันดีอยู่เด้ผมว่ามันเข้าแล้วล่ะ
ลมแห้งเลยติด
ผมว่าสิบ่เปลี่ยนตัวใหม่นะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเสียกเบิ่งหยัง
นี่ครับเชือก ฮาโลวีนนะครับผม
เดี๋ยวสิบ่เปลี่ยนตัวใหม่นะ
เส้นไว้ไปก่อน
หมดดำแล้ว
แล้วมื้อนั้นก็จับขึ้นมันก็เป็นเลข8เนาะ
ไม่เชือกเนาะ
เสียง <laughs> โอ้ยก็บ่คิดว่ามันสิออกเบิดเนาะออกจั่งใด
เออสิถ้าเราจับขึ้นมันเป็นเลข8
เป็นเลขอะไรเลย
8มื้อนึงก็ยังเป็นเลข 8เฉยเนาะ
เออ
อืม เดี๋ยวจะได้สาธิตให้ FC เบิ่ง
จับขึ้นก็เป็นเลข 8 เสียอยู่
ครับบอกกล่าวเพิ่นก่อนเนาะ ครับผม
มันก็ทันได้ไปไสเด้ มานั่งเบิ่งก็เห็นคือเก่าอยู่
อืม
มันก็เป็นเลข8
ไม่เว้า
แต่ว่ามาคิดเบิ่งแล้วมันก็เป็น288มันก็เป็นนี่แหละมัน8กับ3ก็ตัวเดียวกันเนาะโอ้ยแล้วแต่สิคิดแล้ว ออก
บ่เป็นหยังบ่เอาใหม่เฮา
เบิดเลย
ก็ถือว่าเข้าแต่ว่าแต่เราบ่ได้มาเฮ็ดคลิปนั่นน่ะ
ครับ
ของพ่อเข้าอยู่
อันนี้ผมก็ว่ามันเข้าแล้วนี่ก็เลย โอ้หมดมาอยู่ เพราะมันฝันดีแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสยามิโตวโรจิตติวิสสมิจิตติอรหังสังฆังวรังพุทโธนะโมพุทธายะปิยังนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ
นี่ลมแรงมากเลยนะท่านผู้ชม
มื้อนั้นผมปวดมื้อนั้นปวดหัวแห้งเด้กว่ามันสิออก โอ้ยแต่ยกขึ้นปวดหัวมุบๆๆเลย แล้ว60เลยติเนาะ
อ้าว
ปวดหัวแห้งเลยมื้อนั้น
ลมเนาะ
ผมเน้นๆให้เลย79 2ตัว
อืม
เน้นๆให้เลย79 2ตัว
เน้นๆให้เลยบ่พ่อ
3ตัวก็593โอ้ เหม็น
เป็นจั่งใดพ่อ
เหม็นหืดๆเลยมัน เหม็นแห้งเลยบ่นี่
เหม็นบ่พ่อ
โอ้ยกขึ้นใส่หัวบ่ได้เหม็นแห้ง
ท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าแต่เราบ่ได้
ว้าย
แต่ว่าพ่อได้กิน
คนพ่อเป็นคนที่
เหม็นแห้งเหม็นแห้ง
ใช่
มีวิชาอาคมนะ
แม่นคือ พ่อ สิได้เราบ่ได้กินเดะ
แม่น
โอ้มันให้ถือแล้วล่ะ มันเหม็นแห้งนะ
อืม
โอ้
มาแรงแท้เนาะ
โอ้เหม็นแห้งครับเหม็นกุยหืดเลยว่ายกขึ้น มื้อนั้นยังว่าปวดหัวมื้อนี้บ่ปวดหัวเด้
แต่ว่าเหม็นแรงบ่พ่อ
แต่ว่าเหม็นแห้ง
ทุกเที่ยวเหม็นบ่จั่งซี้บ่พ่อ
บ่เอาเที่ยยกขึ้นนี่มันสิมื้องวดมันได้06นี่มัน สิปวดหัว
อืม
อันนี้มันเหม็นแบบ
โอ้มันสิเข้า3ตัวพุ่นบ่พ่อ
ว้าย เหม็นจนยกขึ้นบ่ได้เลย
มันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างพุ่นบ่
ยังว่าล่ะแต่ว่าผมฝันเพราะว่าฝันดีคักเด้
อืม
พอ
โอ้เหม็นจะว่าอยากบายแล้วมันกุยแห้ง
บ่เทน้ำให้เพิ่นแหน่บ่พ่อรึจั่งใด
ผู้เที่ยวบ่เหม็นปานนี้เด้ บ่ถือกินเด้
กินเด้อให้
ตัวนี้นี่คือเป็นงวดที่สองบ่พ่อรึจั่ง
โอ้ยบ่แม่นเด้งวดที่3บ่ งวดแรกมันบ่ถือเด้
งวดที่สองพุ่นบ่ เรามาเฮ็ดแหม
งวดแรกมันบ่ถือเด้
แม่นบ่
อืม
งวดแรกมันให้เกิดฟองน้ำสองข้างเขาเจ้าก็ถือ72เด้
อืม
บัดนี้มาถึงงวด2นี่งวด3นั่นนี่
ครับ
จ้ะ
แม่นงวด 3
งวดที่สองแล้ว
เพราะว่ามันฝันดีนะ
อืม
ว่าแต่ได้เลขไปน่ะบ่พ่อฝันดีแรง
ได้เลขไปฝันดีแต่ว่าได้เลข ให้พ่อใหญ่ที่น่ะมัน78เด้
อืม
บาดมาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันล่าสุดเลยแม่นบ่พ่อ
เพิ่นว่าให้ เอาขึ้นแต้มหนึ่งพุ่นนะก็เลยเน้นเลย
ครับ ฝันว่าจั่งใดแหน่ครับพ่อความฝัน
แล้วฝันว่า บักพร้าวนี่หน่วยเป็นปุ่มเป็นงวงจังซี่
ครับ
หน่วยเป็นแซงเป็นแซง
อา
ก็เอาปืนขึ้นมายิงนี่ โป้งเดียวหั่น
พ่อยิงเองเลย
ยิงเองเลย
โอ้เข้าเต็มๆ
ยิงไกลถึก แตกซาแตกไส้เลย โอ้ยังไงก็ถึก
อืม
อันนี้แหละเพราะว่าเอาขึ้นแต้มหนึ่งนะ
ครับ
ได้มันได้เอามาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยมั่นใจ
บ่ต้องเอา
อืม
เอาตัวมันถือรถ
เอา
เอาตัวมันถูกเลยพ่อว่า
บักพร้าว
แล้วผมมักแห้ง เพราะว่า
ฝันดีแรงเนาะ
เอา78แล้วมัน
ยิงล่วงลงทั้งแซงเลยบ่พ่อหรือจั่งใด
บ่มันแตกออกเบิดออกจากแซงเลยบ่ถ้าโป้งไปก็
สะเลย
สะเลยแตกออก ก็เห็นหอดหน่วยมันแตกสะออก
อืม โอ้ ฝันดีนะท่านผู้ชมครับพ่อล้ำ
คันมาตองกับตองเจ็ดเลยนะ ความคิดเนี่ย
ถ้ามาตอง
เป็นจั่งใดพ่อคือว่าสิเป็นตองเจ็ด
ก็มีเท่านั้นล่ะเลข เอาบักพร้าวมันแตกสะออกเลย
แตกสาว
อ้าวมันแตกซะ
พอแต่ยิ่งโป่งไปมันแตกออกเบิดชุนไว้เลย
อืม
ยิ่งแซงมันเนี่ย
บ่เหลือพอหน่วยเลย
ยิ่งแซงมันนั่น
นั่นล่ะบ่เหลือพอหน่วยเลยบ่เหลือ
บ่แล้วก็แตกบุบบั่มบุบบั่มขูลงรางหมดเลย
โอ้ให้ก็จุดประทัดเลยเดะนี่เนาะ
แตกลงเลยนั่นน่ะ เพราะ ว่ามัน เพิ่นว่าขึ้นแต้มหนึ่งก็เลยขึ้นแต้มหนึ่งนะ
อืม
ที่แรกว่าจะเอา77นะมันมาฝันดีก็เลยเอา ตัวเดียวนี่แหละ
อืม
เอา97นี่แหละ
ครับ
97 79นี่นะ
ย้านมันพลิกบ่นี่79นี่
ว่าเป็นงวดนี้เข้าอีกแล้วเลข
งวดเดี๋ยวให้พ่อไล่ให้ FC ฟังก่อนงวดที่แล้วนะพ่อที่ผมบ่ได้มาเฮ็ดโค้งสุดท้ายพ่อทำพิธีขอเพิ่นบ่เลย
ก็
หรือจั่งใดที่ว่าย้ำโค้งสุดท้าย
มาเอาเครื่องสุดท้ายก็ มันก็ขออันนี้แหละครับเอิ้นเพิ่นมาก็ถามเพิ่น
อืมเพิ่นบอกเลยบ่พ่อ
ก็เลยยกแผ่นเดียวนั่นล่ะขึ้น แผ่นเชือกผูกคอนั่นล่ะ
อืม ครับ
อืม
แผ่น60นั่นล่ะขึ้น
ครับ
เบิ่งเลยว่ามั่นใจตัวนี้ล่ะ
อืม
6
บ่ที่แรกพ่อให้น่ะพ่อให้405
ใช่
ที่เรามาเฮ็ดคลิปเนาะ
405
ที่แรกพ่อให้เฮ็ดพ่อว่า 405 บัดมาโค้งสุดท้ายเราบ่ได้มา
นั่นล่ะ นั่นล่ะก็เลยยกขึ้นใบเดียวนั่นล่ะมันมี3ใบ
อืม ครับ
จ้ะ
ก็เลยยกขึ้นใบเดียวให้ มักใบนี้ว่า ก็ชี้มือบอกเพิ่นเลย
อืม
ก็เพิ่นก็ถือหลายอยู่ดอกเพิ่นก็เอาเงิน ก็ซื้อรถถูกๆนึงเนาะ ซื้อรถ33,000เขาเจ้าก็ฝากมาให้
อืม
ว่ามันสิ 35,000 36,000อยู่วะ ก็ได้รถฟรี
FC ป่ะครับ
รถฟรีรถ FC
เดี๋ยวรถฟรี โอ
ก็ได้รถ
้
พอได้
ฟรีแต่ว่าได้ซื้อ
พอได้ขี่ไปหั้นไปนี่ใกล้ๆเนาะพ่อเนาะ
ก็ได้ขี่ไปหันไปนี่
อ่า
อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
เพิ่นก็ฝากมาให้ผู้แรกก็7,000บาทผู้ที่สองก็20,000 บาดนี้ก็
อืม
ผมก็ซื้อเองเนาะ ถือ3ใบได้ 8,000กว่า
เออ
โอ
มั้นก็ได้รถฟรีที่แบบ
เออก็ดี
มีรถ ย้อนฝันดีฝันแม่น
แม่นจนได้ซื้อรถ
จะได้ซื้อรถ
นั่นนะ
บ่ธรรมดาเดะ
แสดงว่าปังมากเลยนะท่านผู้ชม
เพิ่นโอนเงินมาให้เนาะก็บ่รู้จักนะเพิ่นล่ะเพิ่นเอาโอนมาให้
ครับผม เพิ่นโอนมาให้แล้วเพราะว่าพ่อให้เลขเพิ่นถือจังซี่นะเพิ่นก็มีน้ำใจ
แม่น
เนี่ย
ช่วยเหลือ นะครับขอบคุณ FC ของพ่อล้ำด้วยเด้อนะครับผมที่ส่งมาให้พ่อเฮา
ครับ ก็ได้รถฟรีพอดีล่ะซื้อ
อืม
จ้ะ
33,000มันก็ได้เลย 33,000
ถือเลขจนได้รถพุ่นล่ะเอ้าเลขถือจนได้รถพุ่นล่ะ
<laughs> เลขถูกจั่งได้รถ
อืม
รถก็ขี่ดีอยู่
ครับ
ก็ขี่ไป
บ่ได้ส้มรถจริงบ่ได้เข้าได้บ้านเนาะ
เลขทะเบียนรถพ่อตัวใดล่ะพ่อ
ติดตัว ทะเบียนรถก็17 1763
17
1763
ทะเบียนรถ
นี่นะครับท่านผู้ชมคือที่ไปที่มาของงวดที่แล้วนะครับแต่ FC หลายท่านสงสัยว่าของผมคือบ่เห็นเลขตัวนี้ FC ที่
แม่น บ่ได้มานำเอาเนาะ
ผมไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายด้วย
แต่บ่ได้มาตาม
FC พอดีผมติดงานนะครับผมวันนั้นผมติดงาน
งานเยอะมากเลยว่างั้น
โอ้ยเพิ่นเสียดายว่าซั่น
ช่วง ท้ายๆ
โอ้ยเราบ่ได้มาว่าซั่น
นะครับผมท้ายๆเทศกาลสงกรานต์นะครับท้ายๆสิ้นเดือนของเมษาผมติดงานยาวเลยนะครับผม
อันนี้ก็ สิเอาเที่ยวเดียวเลยเด้เพราะว่ามันฝันดี
อืม
ฟันดี
นั่นล่ะก็เอาแต่ซ้ำนี่ล่ะสิบ่เปลี่ยนแปลงนะ
จ้ะ
สิเอาซ้ำนี่ล่ะเด้บ่เปลี่ยนแปลงไปทางอื่นเลย เพราะมันฝันดี มันอยู่ไกลไปได้ก็ถึกนะก็สิวางซั่น
แต่มีช่องทางช่องอื่นๆเขามาถ่ายทำแต่ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคือมีช่องมาถ่ายทำอยู่นะครับว่าเลขของพ่อล้ำเข้าจริงๆนี่คือเรามีหลักฐานอยู่นะอยู่กับช่องของช่องอื่นๆนะก็คือถูกจริงๆนะครับผมแต่ผมเองไม่มี
นี่คือหลักฐาน
<laughs> นะครับแต่ผมมาตามอยู่ต้นงวดครับผมแต่ไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับ
โอ้แต่ว่าเหม็นแห้งอีหลีว่ะ
อืม
เหม็นกุยแห้งเลย
ครับ
เมื่อนั้นมันปวดหัว มันมื้อนี้ยกขึ้นใส่หัวบ่ได้เลย
รอบก้อนในที่เขานี่คือยกขึ้นนี่ปวดหัวที่พ่อ
ยกขึ้นบ่แต่สวดปั๊บนี่ปวดหัวจะว่าว่างลงจะว่ามือบีบจังซี่
อืม ครับ
ปวดตึบตึบตึบ
อืม
มันงวดนี้ยกขึ้นมามันเหม็นที่บัดนี่
แม่นส่ง
เหม็นยางแห้งเลย
เหม็นกุยไปจังหมาตายอยู่
เว้ย
เป็น
ว้าย
โอ้เหม็นแห้ง
แต่ว่าแต่เรานั่งอยู่นี่เราบ่ได้กินเดะ
โอ้ยเหม็นตำตึงๆเลย
ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมบ่ได้กินเลยแสดง
จนได้ว่างลงเลยนะ
คนที่มีวิชาอาคมเท่านั้นนะครับ
มันเหม็นแห้ง
สัมผัสได้ชิมได้
เอาเตะดังทวนเลยว่ามันเข่ามันเข่าเลยแล้วบ่ต้องว่าเลย เพราะว่ามันเหม็นใส่ดังเลย
อืม ครับ และเชือกที่ว่ามื้อนั้นเรายกเห็นเลข8
เออมันเป็นเลข
แม่นบ่
มันก็เป็นเลข
8
เดี๋ยวรบกวนให้พ่อยกให้เบิ่งอีกก่อนครับมันเป็นจังได
8 แล้ว เหมือนยกเบิ่งเมื่อนั้นมันก็เป็นเลข8อยู่
อืม
ก็นั่นดิ
เออ
แล้วเป็นเลข
FC ดูดีๆนะครับผม
ก็นั่นนี่มันก็เป็นเลข8เมื่อนั้นก็ให้ยกเบิ่งมันเป็นเลข8เนาะ
เออ
แต่ตัวนี้ผมเนี่ยเป็น 58เลย
มันก็มา 88 เลย
ท่านผู้ชมครับ
มันบ่คือมื้อนั้นมื้อนั้นยังว่าบ่ถูกคิดหยังมื้อนี้มันเหม็นแฮง
เชือกเส้นนี้เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นผ้าสแลน
แสลม
นะครับผม เป็นใส่ตัวนี้ผูก
พอสิบ่เอาอีกนะเพราะว่าเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าเที่ยวเดียวเลยเพราะว่านอกจากนั้นเขามาเอาก็มีแต่ เอาแต่เลขเพียนบ้านนะ เลขใหญ่สิเอาตัวเดียวนี่แหละไปได้
อยู่เลยนะครับผม
แต่ก็บ่แน่โค้งสุดท้ายอีหลี อาจจะมาสอบถามอีก
จะมา โค้งสุดท้ายนี่ผมมาแน่นอนนะครับเพราะผมงานเบิดแล้วครับส่วน ผมก็จะได้เรียนตามให้
แม่นโค้งสุดท้ายยังมาอีก
เพื่อ
แม่นครับ
เพื่อพอฝันอีหยังอีกเปลี่ยน
แม่น
สินะ
นี่ก็เพิ่งบ่อยากเอาย้อนมันว่าอยู่ไกลไปไหนมันก็ถือนะ ไกลอีหลีเด้โอ้บ่ไปแต่ถือก็ถือยิงปืน
ครับ
โป่งแตกพาก็เห็นหนด้วยบักพร้าวแตกออกมา
ซ่าออกเลย
ซ่าออกมาเลยโอ้ แสดงว่าถือ
เขาเต็มๆเลยเนาะแนวนี้เนาะถ้าภาษาบ้านเราว่าเขาเต็มๆ
แม่น แบบว่าแตกตึมออกหน่วยไผหน่วยมันแตกซ่าออกเลย
ตัว FC
โป่งเดียวนะ
เพิ่นอยากไอ้อิหยังแปลเลขกับ ก็แล้วแต่เพิ่น
แม่นแม่น
ที่ว่ายิงบักพร้าวแตก
แต่ผู้ใดสิแปลเองเนาะพ่อเนาะ
แม่นยิงโป่งเดียวเท่านี้ โป่งเดียวมันก็ไกลพร้อมบ่ไปแต่ถือมันยังถือแตกซ่าแตกไส้
เผื่อ FC
จะมันแตกแบบว่าแตกซ่าออกไปเลยนะคือระเบิดนี่ล่ะ
เผื่อ FC จะ
ศูนย์ติดบ่
เผื่อ FC มันจะแปลเป็นแนวใหม่ก็แล้วแต่เพิ่นสิแปลแต่ว่าพ่อล้ำให้เลขของพ่อล้ำเองโดยตรง
เพราะว่าถือแล้วล่ะ
นะครับผม เพิ่นอายุปีก็พอคนที่ตายไหม
แต่ว่ามันเข้า29ติ
อายุ29ปี นะครับอายุของคนตาย
29แต่ว่าม่วนก็บ่ฮู้จักว่าเป็นหยังบ่ฮู้จัก ก็ฮู้จักแต่อายุ29ฮะ
ก็อายุบ่ทันหลายๆดอก
แม่น
กำลังแบบเป็นวัยแบบที่กำลัง
ว่ามันถือแล้วล่ะเพราะว่ามันยิงอยู่ก็บ่ได้ตั้งแจ้งยิงเนาะ
ประมาณไกลปานใดพอที่พ่อยิง
โอ้ไกลอีหลีปืนสั่นยิงบ่ถึงเลยล่ะ มันยังถือเลย ควรซ้ำพี่ หน่วยดอกบักแซงนึงบ่ได้ โป้งไปจังซี่ก็ซ่าเลย ถือขวนแต่ว่าหน่วยซ่าออก แตกปุบปับปุบปับปักลงเรียกเข้าเลยตัวนี้ว่า
อืม
ผมคิดนะ
ก็สิว่าเลขเขาคือยิง
มันยิ่งถือแล้วก็อยู่ไกลมันได้ก็ถือ
บ่อยู่แท้
ว่าเลขเขา
แต่ปากพ่อแล้วปากมันแน่อยู่เลย
ถือกระดังตุ่มเลยล่ะ
อีหลีพ่อแล้วปากเราศักดิ์สิทธิ์แน่อยู่เลย
หลวงพ่อกำลังมา
แม่น
แม่น
หลังๆมาก็คือให้เลขแม่นแน่
แม่นเลย
หลุดก็น้อยหลุดน้อย
แต่ว่าบอกไปก็ถือปับปับเลยล่ะ
เออเป็นน้ำดวงน้ำช่วงน้ำกันแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นแม่น
ช่วงนะ
แล้วก็
คือยังมือหยิบเนาะมันก็หลาย3ใบพุ่นเนาะจังว่าใจอยากหยิบตัวนี้ขึ้นก็หยิบให้เพิ่นตัวนั้นเลย
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตเขาอาจจะมาซอยพ่อในส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้แต่ก็
แม่น
โปรดใช้วิจารณญาณ
ยายก็บ่สำบายเนาะมันก็สิมีแนวมาซอยคือว่าน่ะ
อืม แม่ก็ป่วย อ่ะก็ให้กำลังใจพ่อลำของเรานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวส่วนตัวเลขนะครับผมอ่ะไอ้เรื่องที่ฝันว่ายิงมะพร้าวอะไร FC ก็แปลเอาเองเลยนะครับ
ให้เพิ่นแปลเอาเอง
แต่เลขของพ่อลำมีแค่นี้นะครับผม
แต่ว่ามีเท่านี้ล่ะ
16 พฤษภาคม 2568นะครับผมเลข
เพิ่นให้ซ้ำนี้เลยเลขเห็นบ่
วิญญาณเชือกผูกคอนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นี่ล่ะให้ซ้ำนี้เลยแม่นสิมารอบเพิ่นก็ให้จังซี่เลยสิบ่เปลี่ยนแปลงนะเลขไง
ก็ FC ก็อย่าลืมตัดเล่น
ครับผม
เพราะมันฝันแบบนี้
ด้วยเด้อ
6 กับ 9นี่เกิดขึ้นได้บ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> ให้ระวังเอาเด้อ
6กับ 9 เนี่ยเป็นตัวเลขที่น่า
ให้ระวังเอา
ให้ระวังเอาเด้อครับเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากเลยนะครับใครเห็นก็แคป
กลัว
6 กับ9 นี่
เอาเลยนะท่านผู้ชม แคปเอาเด้อครับ
มันสิลงแบบว่า แม่นมาอีกมาถามก็สิเอาตัวเก่านี่ล่ะ เพราะมันยิ่งอยู่ไกลก็ถึงนะก็สิมั่นใจ
พอสิมั่นใจให้มันครับ
สิบ่ตีเป็นตัวอื่น ไป
หลังจากที่ปล่อยตัวเลขไปก็คือฝันว่าได้ยิงมะพร้าว
แม่น แม่นแม่น
ถือก็บ่แน่อาจจะเข้า3ตัวก็ได้เนาะ
แม่นเลขงามอยู่ได้พอ593นี่
จังว่าล่ะ
หรือว่าจะเป็น
593หรือว่า563นะครับผมอย่าลืมนะครับผม6
แม่
กับ 9 นี่ตัวอันตรายเลย
แม่นแม่นแม่น ตัวเดียวกันเนาะ
แม่นครับผม
79 หรือว่า76
แม่นให้ FC กลับเอาแต่ว่าพอเราสิบ่เขียนหลายตัวเพราะว่าเดี๋ยว FC จะเห็นเป็นเลขหลายตัวสิว่าคือให้หลายตัวแท้สิว่า
แม่นแม่น
และ
นะครับ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
บัดนี้ก็คือแล้วแต่ดวงเด้อบัดนี้เด้อแล้ว
แล้วแต่ดวงของใครของ
แล้วแต่ดวง
แต่ดวงของ FC
มันเด้อ
แม่นแม่น
นะครับผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC นะครับผมเดี๋ยวเรา
นั่นแหละ
จะตามต่ออีกโค้งสุดท้ายพ่อหลังจากนั้นเพิ่นเรื่องฝันก่อนหน้านี้เพิ่นไปเรื่อยบ่พ่อ
อันไหน
เพิ่นเขาไปหาอยู่บ้านเลยว่า
อันนี้เพิ่นก็แบบว่าก็จังว่าเขาไปหาแล้วมื้อนั้นจังว่ามั่นใจก็ยกแต่ของเพิ่นขึ้น
บ่
เอาแต่เลขเสียกอย่างเดียวเลยตัวอื่นบ่เอามัน3ใบหมดแล้ว คัดให้เพิ่นเลยตัวเดียวเลยนะ
ครับ
คัดให้เพิ่นเลย
ถ้าเขาอีกวันนี้ก็แสดงเป็นงวดที่3บ่พ่อ
ก็บ่ได้เพิ่นเป็นงวดที่3ที่
รัฐบาลไทยนะครับผม
เพิ่นสิให้จักงวดบ่ฮึ
ว่า4งวดงวดแรกบ่ถึกเด้
ใส่4งวด
งวดแรก มัน นับเอาเกือบป้องน้ำ2คู่เด้ เอาเกือบ2คู่บัดเขาเจ้าบ่ถือเช้าๆได้บัด
ครับ
เขาเจ้าซื้อ7227เนาะ มันได้67บ่แม่นบ่
จังว่ามันจำอะไร
จำได้บ่บาดนี้ก็เลยว่าเอาเกือบฟองน้ำ
โอ้เกิดฟองน้ำคุ้นๆอยู่
2 คู่เพิ่นก็ซื้อ7227เด้
อืม
เขาเจ้า
โอ้งวด27
โอนเงินมาให้ใช้
งวด27งวดว่าหัน
ครับ
ก็โอ้งวดก่อน
เจ้าโอนเงินมาให้ใช้บ่แม่นสิ 2-3,000 อยู่บ่
อืม
มันออก27น่ะ เพราะว่าเขาเจ้าเอาฟองน้ำไปใส่
อืม
เอาเกือบ2คู่นี่ไปใส่ เดี๋ยวก็เลยถือ แต่งวดว่าหันที่เขาเจ้าถือหลาย
ครับ
แต่ผู้ละ 7,000 ผู้ละ 10,000 20,000
ว้าว
อยู่ก็เลย ได้ใส่นะ
แม่นคักเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะก็ได้รถ ขี่คันหนึ่งพอดีล่ะ
เธอคิดว่าได้ขี่รถคันหนึ่งพุ่นแล้วจังคักบ่คัก
<laughs> ตามตัว
ธรรมดาเด้บัดเนาะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้รักษาแม่นำเนาะ
แม่นแม่น
ก็ได้เป็นทุนรักษาแม่นำไปหาหมอ
ก็ให้ แม่ไป 8,000 แล้ว
โอ้ไปรักษา
ก็ได้รักษาเนาะพ่อเนาะ
ก็ถือว่า
ถือว่าเป็นยังบุญเนาะ
บุญไปนำกันเด้อ
ขอบคุณเจ้าของเงินด้วยเด้อใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับผมขอบคุณเจ้าของ เงินนะครับผมที่ร่วมกัน ที่เพิ่นร่วมกันมาผู้เล็กน้อยมาสมทบให้กับคุณพ่อเนาะเพิ่น
แม่ไปหาหมอ8,000
พาแม่ไปหาหมอแล้วก็ซื้อแนวยานพาหนะให้ไปง่ายๆเนาะ
พ่อก็ขี่แต่มอเตอร์ไซค์
แต่ก่อนน่ะพ่อก็ขี่แต่มอเตอร์ไซค์
ขี่แต่มอเตอร์ไซค์
ในมอเตอร์ไซค์นี่ก็ออกดู๋ดู๋เดะนี่
นะครับ แต่มอเตอร์ไซค์คันนี้ก็คุ้นๆนะพ่อ
ออกดูอีหลีนะ
เออ
ข้าวเดียวข้าวเดียว
ทะเบียนอิหยังก็พ่อมอเตอร์ไซค์ก็ได้
ทะเบียน6 5 5 5 6 1 1
561
5611
ค่ะ
5611นะครับ นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเลขเชือกผูกคอนะครับผมงวด 16 พฤษภาคม 2568 แต่งวดนี้ผมรับปาก FC เลยว่าจะมาตามโค้งสุดท้ายอีกแน่นอนจะไม่ให้พลาดเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วผมติดง่ายเลยครับแล้วก็มันปลีกตัวไม่ได้เลยนะครับ
โทรมาหาพ่อว่าสิโทรมา
FC โทรมาหาพ่อยังดีครับ
เออแต่วันนั้นพ่อก็บ่อยู่ก็ว่าสิโทรมาก็สิว่าคือสิค่ำล่ะ
แม่น
บ่อยู่แล้วมันไป
ก็เลยพากันกลับ
พ่อไปยังกับบุรีรัมย์บ่พ่อมื้อนั้น
บุรีรัมย์ไป
ไปเรื่อยรถนี่บ่
ลงรถน่ะ ไปหารถมาขี่บัด ได้มาน่ะรถไปเบิ่ง2-3หม้องมันบ่ถูกใจก็เลยบ่เอา
อืม
มันเคียงบ่ดีนะ
ครับ
ห้างก็ตามมันว่าแต่มันเคียงดี
ก็ดีล่ะพอได้
มันก็เลยได้
กันแดดกันฝน
กันแดดกันฝนมัน
ครับ
ขี่แต่มอเตอร์ไซค์หลาย
พอปานนั้นน่ะสิมันก็ส่ำราคามันล่ะ
เออ
บ่ใหม่ดอกแต่ว่าเคียงมันดีก็แล่น120 120มาแต่พู้นแหล้ว <laughs> เอาแต่มันสิห่างตัวว่า <laughs> ไปใส่คันแรกควนขึ้นมืดทีบเลยเจ้าของคน เลี้ยวเบิ่งหน้าเลย โอ้ยแล้วหนูสิซ่อมให้เพิ่นว่า
ทะเบียนอิหยังก็พ่อรถใหม่นี่แหมทะเบียนหยัง
ย้ำ
รถใหม่บ่
ครับ
17เนี่ย
17
1 17ไอ้63 36
เออ
1736 นะครับผม FC ก็ลองดูเผื่ออยากไปเที่ยวต่างประเทศบ่แน่เด้เนาะเพิ่นให้
36 1736 รถใหม่ เหยียบ
รถใหม่
โชคเนาะรถใหม่เนาะ
แม่น
รถได้มาจากโชคลาภนำ FC เพิ่น
FC ถูกเลขสิบ่ได้คันหนึ่ง
ไปทั่งมาเลยแล้ว 120 เลยแล้วเอาให้พังคาตีนเลยว่าหั่น แล้วว่าขับรถให้เพิ่นเบิ่งแหน่ มันสิเคียงดีบ่เพิ่นว่า เขาก็เลยขับ40 50เนาะมาลงมาลงมาผมขับเอง ผมเป็นผู้ซื้อว่าโอ้อ้าปากจงปองเลย
เอา
เดี๋ยวเบิ่งดากกระจกก็ควนกลุ่มที่เอ้ยบ่
สรุปแล้วนี่คนแฮงกว่ารถ
เอาเลย
<laughs>
มันสิตายกลางทางเลย เปลี่ยนไว้กันนี้บ่อนใหม่ โทรนำมาซั่นบัดนี้
เอาวันนี้เอาเพิ่นไปไว้หม้องเก่าบ่พ่อนี่
จะไปวันเก่าน่ะ หาว่าเหยียบให้ตายคาตีนแล้วมันยังสิรู้จักว่า
อะฮะ
ถ้าว่าแล่น40 50โอ้ยเคียงดีคักเพิ่นว่า โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งลงมาลงมาว่าซั่นดอก เหยียบเอาเลยติ
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางให้กับเรานะครับผมเดี๋ยวเราก็ค่อยติดตามกันต่อนะครับผมยังไงใครที่ชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เพราะว่ามันเข้าละเลขบ่อยู่ดอก
ให้กำลังใจพ่อล้ำด้วยนะครับผมแล้วก็
เพราะว่ามันอยู่ม
ว่ายิ่งคัก
ขอให้ดวงวิญญาณของเชือก
ันไกลปานใดมันก็ถูกนะสิบ่ไปตีเป็นตัวใหม่นะ
เส้นนี้นะครับผม ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ FC ทุกท่านได้มีโชคมีลาภด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะ
ไอ้ แสดงว่าแบบว่าเฮ็ดจั่งใดก็ถูกว่าซั่นเถาะ
เพราะว่าตีเป็นตัวใหม่
ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมผมบ่าวสาววิสุพรลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
เขาเจ้าว่าปืน